สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้บ่าวซนก็นำพาพี่น้องเข้าป่านะครับ หาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับ เห็ดเผาะอีกคือเก่านะครับ พี่น้อง นี่ก็เริ่มได้แล้วนะครับ ได้แล้วแต่ยังบ่เยอะนะครับ ช่วงท้ายของฤดูกาลนะครับ จะหมานบ่หมานมาลุ้นกันนะครับ พี่น้อง กับพิกัดนี่นะครับ เขตอุทยานภูผายลนะครับ ซึ่งเป็นป่าดงชาตินะครับ พี่น้อง อยู่ในเขตอุทยานภูผายล ซึ่งป่าดงชาติจะเป็นรอยต่อนะครับ รอยต่อของสามจังหวัดนะครับ พี่น้อง ก็คืออำเภอดงหลวง บ้านบ่าวซนอยู่นะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ พี่น้อง และอำเภอเต่างอยนะครับ อำเภอโคกศรีสุพรรณ สกลนครนะครับ และอำเภอนาแกของจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งเป็นป่าใหญ่ป่ากว้างนะครับ พี่น้อง ที่หาเห็ดหลายนะครับ มื้อนี้เฮาก็มานะครับ ตามลุ้นตามเชียร์นะครับ ในช่วงนี้ท้ายฤดูกาลนะครับ ช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ 67 ตามบ่าวซนมาเลยนะครับ จะหมานบ่หมานนะครับ ไปหาสาวทรายก่อน สาวทรายหมานขนาดใดนะครับ ตามไปเบิ่งก่อนนะครับ พี่น้อง สาวทรายพ้อเห็ดพี่น้องนะครับ นี่ โอ้ ได้หลายไวแท้ เพิ่นนะ เวทนา นำอีก อยากพ้อแล้วก็มี 5 มิถุนายน 67 พี่น้องนะครับ จะมาลุ้นกันต่อ จะหมานขนาดใด ถือว่าเป็นช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ นี่
เนาะ เห็ดแตกแล้วก็มี
อ่อนแก่ปนกันนะครับ เพราะว่ามันก็ออกมาโดนแล้วนะครับ สำหรับเห็ด ซื้อเห็ดในช่วงนี้ก็ระวังเจอตัวมันฝ่อนะครับ พี่น้อง บางคนก็จะเก็บเอานะครับ ตัวที่ฝ่อนะครับ
เต็มกำ
แบบนี้คืออยู่ นะ ยังอ่อนเนาะ โอ้ย หน่วยใหญ่ พี่น้องเอ๋ย ว้าว นี่ ป๊าด พี่น้อง อีพ่ออีแม่ เห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะเด้อครับนี่ บ่แม่นหินเด้อนะครับ นี่ ใหญ่กว่าเงินเหรียญ10อีกนะครับ ป๊าด คักๆ นี่นะครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ พี่น้อง เห็ดเผาะ นะครับ มีทั้งดอกน้อยดอกใหญ่นะครับ โอ้ย นี่มีแต่ดอกใหญ่เลยนะครับ แม่ โอ้ย หน่วยใหญ่พี่น้องนะครับ มื้อนี้น่าจะได้กลับแล้วพี่น้องนะครับ เพราะบรรยากาศครึ้มๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฟ้าก็ฮ้องนะครับ นั่นนะครับ ลักษณะคือฝนสิตกนะครับ เพราะว่ามืดมาแล้วนะครับ อยู่กลางป่ากลางดงนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ลักษณะคือท้องฟ้ามืดครึ้มมานะครับ ลมก็มานะครับ ก็จะออกก่อนที่ฝนจะตกนะครับ ถ้าหากฝนตกแล้วจะลำบากนะครับ หมานนะครับพี่น้อง สำหรับหมายนี่นะครับ นี่นะครับ จะได้กลับนะครับ เพราะว่าฟ้ากำลังมืดครึ้มมานะครับ นี่ ของสาวทรายก็ได้หลายนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ แต่ละคนก็พอได้อยู่นะครับ ก็พอลุ้นในการหานะครับ แต่ว่าเวลาก็จั่นจ้อนะครับ ช่วงนี้ฝนก็อยากตกนะครับ ก็บ่ได้เวลาหาหลายนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เอามาฝากพี่น้องพอหอมปากหอมคอนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนสาวทรายนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ เอามาฝากพี่น้องพอเท่านี้นะครับ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ